พื้นที่ในเมืองวินบริเวณชายฝั่งทางตอนเหนือของเวียดนามเผชิญกับฝนตกหนักและลมกระโชกแรงตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นผลจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นคาจิกิที่เคลื่อนตัวอยู่ในอ่าวตังเกียและคาดว่าจะพัดขึ้นฝั่งเวียดนามในช่วงบ่ายถึงเย็นวันนี้ ทางการเวียดนามสั่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงแล้วมากกว่า ห้าแสนแปดหมื่นหกพัน คนค่ะ
Trước diễn biến phức tạp của bão, tỉnh đã kích hoạt kịch bản ba, tổ chức sơ tán tại mười bảy xã phường ven biển với gần bảy nghìn hộ, gần mười bảy nghìn người đến nơi tránh trú an toàn.
ตั้งแต่ จังหวัด นิง บินทางตอน เหนือลงมา จนถึงเมือง เวซึ่งอยู่ทางตอน กลางของประเทศพร้อมทั้ง ประกาศปิดโรงเรียน สั่งระงับการเดินเรือแล้ว ก็ยกเลิกเที่ยวบินหลังจากคาดว่าพายุลูกนี้ซึ่งเคลื่อนตัวด้วยความเร็วลมสูงถึง
Huy động hơn mười ba nghìn.
หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงอาจจะสร้างความเสียหายเทียบเท่ากับพายุไต้ฝุ่นยางิเมื่อปีที่แล้วค่ะ นอกจากนี้ทางการยังได้ส่งทหารและก็เจ้าหน้าที่รวมกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน คนลงพื้นที่เพื่อเตรียมทำภารกิจช่วยเหลือแล้วก็ค้นหาผู้ประสบภัยพร้อมทั้งเตือนว่าฝนจะยังคงตกหนักต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้ ขณะที่ในบางพื้นที่อาจจะต้องรองรับปริมาณน้ำฝนสะสมมากถึง หกร้อย มิลลิเมตรรวมถึงเผชิญความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มโดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาก่อนที่พายุดังกล่าวนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ลาวและไทยต่อไป